สวัสดีครับไม่ใช่ฮะ นี่ดูนี่ กล่องยังใหญ่ แม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ฮอตทอยนะปกติมันก็ตัวแค่นี้แต่ตัวนี้แม่งตัวใหญ่ไม่ใช่ฮักบัตเตอร์นะอย่าดีใจ วันนี้ถ่ายต่อเนื่องเลย เมื่อวันที่7วันนี้วันนี้วันที่9ใช่ไหม สั่งเสื้อ จากยูนิโคไปที่ถ่ายคลิปวันก่อนแล้ววันนั้นเฮียตัดคลิปออกเป็นส่วนเพราะว่า เขาไม่อยากให้เห็นหน้าเขาอะไรเงี้ยก็เลยตัดคลิปออกไปบางส่วนวันนี้วันที่9และ2วันเองก็ อีเมลมันแจ้งมาว่าเสื้อมาแล้วให้ไปรับได้เลยเราไปรับกันดีกว่าปะ รู้ว่ามันมีกี่สวยไหมเราสั่งไป3ตัวจาก4ตัวมันมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีแดงเฮียก็เลยไม่ค่อยโอเคไปดีกว่าปะ
A few inches later.
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ายูนิโคแล้วนะครับผมเดี๋ยวเฮียจะเข้าไปเอานะก็เดี๋ยวค่อย อันนี้มันเป็น ให้มารับเสื้อเดี๋ยวเฮียเข้าไปแล้วค่อยออกมาดูกันดีกว่านะไม่อยากให้ติดถ่ายให้เห็นติด ไป เราแบบ นี่ได้แล้วได้แล้วนะ ดูเลยไหม ดูเลย แกะเลย เรามี3ตัวมันมาแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะให้เราเซ็นเอกสารมันมีเป็น QR code ให้เขาดูแล้วเขาก็สแกนแล้วก็เซ็นนะมีมา1ตัว นี่ตัวแรกเป็นแบบนี้ นะนี่ นะแกดูเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เลยปะไม่ต้องซัก <laughs> นะมันเป็นไซส์ XXL นะครับผมนี่ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นลาย เนี่ย rx78 นะมันเขียนว่าTisting Zone นะ นี่เป็นลายแบบนี้ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ นี่เป็นลาย detail แบบนี้นะฮะ rx78-2 อันนี้เป็นลายแบบบูปินนะอันนี้ตัวแรกนะ ตัวที่สอง เป็นสีขาว นะอันนี้ก็มีบินมาให้นะนี่เป็นยูนิคอร์น นี่เป็นยูนิคอร์นแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะ เหมือนกันแต่คือว่าเป็นลายยูนิคอร์นสีขาวอ้าว ถุงในถุงอีกทีหนึ่งนะฮะ แบบนี้นะขอแกะก่อนเดี๋ยวเก็บนะ XXL เหมือนกันนะครับผม ใส่สบายอันนี้จะมีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับผมด้านหลังไม่มีอะไรนะลายของมันก็จะเป็นนี่ Mobile Suit RX นี่ Zero นะ นี่เห็นไหม สวยนะอันนี้สวยนะ อันนี้สวยอันนี้เขียนว่า Destroy Mode นะครับ The Wish นะ Foundation นะครับผมนี่เท่ นะฮะเป็นแบบนี้ จ้าบไหมจ้าบไหมนี่ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น Freedom Gundam นะครับผมนะ ก็ XXL เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ใส่มาถุงในถุงอีกทีหนึ่งนะฮะเป็น XXL นะฮะ นี่ มันมีขายแค่เฉพาะในออนไลน์แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีขายทีหลังเมื่อไหร่นะนี่นะครับผมอันนี้ก็สวย นะ Freedom Gundam นะ X10A นะครับผม XXL เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นแยกออกมาเลยนะอยู่ในภาคซีดอะไรเงี้ยเป็นเสื้อลิขสิทธิ์นี่ข้างหลังก็จะเขียนแบบนี้ นะฮะนี่ ตรงนี้สวยเห็นไหมมิติสวยดีนะฮะมันมีเอกลักษณ์ทั้งหมด3ตัวเลยนะฮะยูนิคอนก็สวย rx78 เนี่ยคือมันดูเป็นแบบ เป็นบูปินสวยๆนะนี่ นะราคาไม่แพงนะแบบนี้นะจ้าบเลยนะฮะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ใส่ตัวไหนดีวะเฮ้ย
สีดำสีดำ
ฮีท สีดำใช่ไหม
ชอบสีดำ
สีดำโอเค อันนี้ก็เก็บไว้เดี๋ยวเอาไปกางไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันยับ เราจะไม่ซักเราจะใส่เลยเพราะเฮียชอบใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลยแต่ยูนิคอนเนี่ยสวยนะเห็นไหม
จริงลายมันแบบสวยคนละแบบอะ
นะโอเค ขอเก็บก่อน แล้วก็ไปดีกว่าเนี่ยเขาก็จะมีบิลให้ แบบนี้นะครับผมอ่ะ รีวิวจบการรีวิวเสื้อ3ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะมันเป็นสีแดงคือ มันเฮียไม่ค่อยชอบดีไซน์ที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้สั่งมาแต่ถาม3ตัวนี้ก็ถือว่าสวยไหมสวยไหมสวยลองไปดูนะครับผมในแอปพลิเคชัน Uniqlo สั่งออนไลน์ได้แล้วก็ไปจ่ายที่ ATM หรือโอนจ่ายก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัดบัตรเครดิตแล้วก็มารับที่หน้าร้านแล้วก็เลือกรับตามสาขาได้เลยนะครับผม จ้าบมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ดูนะ วันนี้เดี๋ยวมืดแล้วกลับบ้านไปประกอบไอ้ตัว เอ็ดวันต่อนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่มาให้ดูไปคลิปเดียวเลยแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน หรือว่าถ้าแกะพรุ่งนี้ดีวะแกะวันนี้เลยไหม
แกะวันนี้ก่อน
แกะวันนี้เลยว่างั้นไปแกะกันเลยปะไอ้กล่องใหญ่นั่นน่ะปะ กลับมาแล้วนี่3ตัวนี้สวยๆเลยทุกคนนี่ฟุกให้ดูให้ฟุกดูก่อน ข้างหน้าอย่างนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้ ตัวหนึ่ง ตัวนี้มีข้างหน้าอย่างเดียวเป็นแบบนี้
Okay.
นะมีมิติเหมือนกันนะตรงนี้นะ Destroy Mode ไอ้ตัวนี้เป็นเหมือนบูปินเป็นเขียนแบบเป็นแบบเขียนแบบอย่างเงี้ย คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกนะมันก็จะเขียนเลย model number rx78-2 นะ เนี่ยความสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะความสูง18 เมตรน้ำหนัก48 ตันนะเอ้ย 43.4 ตัน General Output คือใช้กำลังไฟ 1.380 กิโลวัตต์นี่เป็นไง Thrust Total Propulsion นะก็คือว่า กำลังของมันอาวุธของมันอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอก Material คือ โลชุดเกราะของมันคือมันจะบอก Lunar Titanium Alloy ว้าวโคตรเท่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เราไม่ดูแล้วเรามานี่ดีกว่า นะขอคัตเตอร์ให้เฮียหน่อยนี่ นี่ ตัวนี้ดีกว่า ไปได้มือสองมานะ ไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไรนะพีท IGOR ใช่ไหม IGOR คือมันอยู่ในไอรอนแมนภาค2อะวะ ภาคที่มันระเบิดตุมตามตุมตามอะ
ภาคสาม
ภาค3เหรอ
ที่มีแบบตัวเยอะๆ
ที่มีตัวเยอะๆไอตัวเนี้ยที่มันอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ในโกดังอะที่ไปช่วยประธานาธิบดีอะ แล้วก็มันมาทั้งหมด40กว่า Mark อะแล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งอะที่มันที่ตู้คอนเทนเนอร์มันจะหล่นอะและเนี่ยไปค้ำตู้คอนเทนเนอร์อยู่อะฮะ ไอตัวเนี้ยชื่อ IGOR นะก็เท่ดีนะเป็นงานของ Hot Toy ซึ่งมันเหมือนกับแบบว่า สมมติว่า Hot Toy ของเฮียตัวมันตัวเล็ก นะฮะก็คือตัวธรรมดาสเกล1:6แต่ด้วยดีไซน์ของหุ่นมันเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วมันก็เลยต้องใหญ่ตามสเกลของมันนะฮะ มันแกะยากแกะเย็นอย่างนี้ว่ะ ปัดโท เป็นเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันไหมพอเวลาแบบ ห่อก็ห่อ ละเมียดละไมห่อแต่พอเวลาเราได้ของเล่นมา แกะมานี่แบบโอ้โหอยากจะแบบรีบแกะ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 นะอ่ะโอเค นี่ กล่องมันโคตรใหญ่เลยนี่ อยู่ในภาคไอรอนแมน3 IGOR นะใช่ไหม มาร์กอะไรวะเนี่ย มาร์คซักเกอร์เบิร์ก มุกเดิมๆอีกแก นะ ตัวนี้เป็น นี่อ่ะ แค่กล่องก็ใหญ่แล้วอะทุกคนเอ้ย นะให้ดู ได้มาครบกล่องน้ำตาลเลยนะครับครบนะฮะมีหูหิ้วนี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ เห็นไหมนี่ Iron Man 3 IGOR นะ
Okay.
นี่รหัสของมันเป็น MMS 215นะ เท่มากโอ้โหแก่ นะมันก็จะมาในแพ็กเกจเหมือนกันครับอยู่ในกล่องกระดาษเสร็จปุ๊บแล้วก็อยู่ใน ถาดโฟมนะฮะ ก็ นี่โอ้โหมันเก่ามากดูดิดูพลาสติกเหลืองเลยเห็นไหม โอ้ย ใหญ่จริง ใหญ่จริง นะ นี่คือได้มาแบบราคาหลักพันอะ คือแบบเฮียก็ถือว่า พอใจอะถูกใจไม่มีอะไรว่าแพงบอกได้เลยนะ เป็นไงเล่า เป็นไง ใหญ่อะ อันนี้เป็น die-cast นะครับก็คือว่าไอ้ตัวนี้มันจะ ค้ำอยู่อย่างเงี้ยนะ ตู้คอนเทนเนอร์อยู่อย่างงี้นะนี่ นะฮะ โคตรเท่เลยไอ้ที่ว่าลอยๆของมันเป็นรอยแบบเป็นรอย damage ของมันมาอยู่แล้วนะครับผมไฟก็จะเปิดได้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่มือนะฮะเดี๋ยวว่างๆเฮียมารีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมไอ้ตัวนี้ก็นี่ ไม่รู้ว่าขยับได้อะไรยังไงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปอ่านคู่มือก่อนนี่ตอนที่มันไอ้นั่นนะ เนี่ย นี่อย่างเงี้ย ปึ๊บรายละเอียดมันคงไม่มีอะไรมากเพราะมันก็ราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับผม ประมาณนี้ก็ถือว่าขอให้ได้มีก็สุขใจแล้วนะใช่ไหมทุกคนนะ IGOR นะฮะ เนี่ยมัน สีสันมันโคตรเท่นะฮะเฮียก็มีสั่ง1:10ไปอีกนะครับผมมันก็จะเป็นเอาไปคู่กับพวกงานอันนั้นเป็นของค่ายอะไรจำไม่ชื่อไม่ได้นะอันนี้นะหน้าตามแปลกๆไหม
เหมือนเต่า
เหมือนเต่านะ IGOR นี่ตรงนี้แบบ นี้ได้ปึ๊บ เดี๋ยวต้องไปดูคู่มือต่างประเทศ นะฮะ จับ อ่ะโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เสื้อ สีดำมาให้ดูนะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้กลับไปทำงานก่อนะไปประกอบไปตัวนั้นต่อนะเจอกันพรุ่งนี้เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนิดหน่อยแล้วกันไป กลับบ้านกัน
A few moments later.
กลับมาแล้วครับผมนั่งต่อนี่ นะเอดตัวนี้ไปเรื่อยเปื่อยเลยนะฮะก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ก็คืนนี้นั่งต่อไปอีกเรื่อยๆคือเมื่อวานเนี้ย นี่นั่งต่อเสร็จแล้วไป ตัว original ของมันนะแล้วก็จะต่อแบบเหมือนเอาง่ายๆคือร่างที่2กันมาคืนนี้ก็คือจะมีส่วนแขนกับส่วนขานะแต่คือว่าก็ยังแบบ หงุดหงิดกับบันไดคือให้ของมาแทนที่คุณต่อมาข้อบางอันจะต้องเอาของเก่ามาใส่ปวดหัวกับมันจริงๆแล้วคือมีความรู้สึกว่า ราคาแพงแต่งี่เง่ามากเลยบันไดนะฮะ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันคืนนี้ขอประกอบต่อแล้วกันนะก็ประกอบสัก3คืนน่ะก็พรุ่งนี้ก็เป็นร่าง3อะไรประมาณนี้นะก็ใช้ระยะเวลาประมาณวันละชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวประกอบไปนะ ใกล้เสร็จแล้วล่ะนะร่างแรกเพราะว่าต่อแค่ส่วนแขนคู่หนึ่งส่วนขาคู่หนึ่งนะก็นั่งพิจารณาอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่คือตัวนี้เฮียคงยังไม่ติดสติกเกอร์เพราะมันเป็นตัวใสแล้วก็แบบ คงไม่อินกับมันนะแต่คือว่าเอามาป้ายยาทุกคนดูนะว่าสวยมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะนะ ประกอบต่อนะครับผมไป ลุย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจับ อันนี้คือร่างที่เป็นสีแดงนะครับผมเดี๋ยวสีน้ำเงินก็ทำต่อนะฮะไม่รู้ว่าจะสวยงามแค่ไหน นี่ ขากับ แขนมันนะก็ไอ้รูกระสุนเนี่ย มาใส่ตำนี้ตำนี้ตำนี้ได้ด้วยจ้าบไปเลยนะ ไปขอพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้เจอกัน
Tomorrow.
มากันนะมาเร็วเข้าบ้านมา แล้วครับผม มาแล้วมาแล้วนี่ จะโชว์ใส่เสื้อ มานะครับผมเดี๋ยว เรียกกันดั้มก่อนกันดั้มมา วันนี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นไงครับ ตอนใส่เสื้อมันไม่ชอบสงสัยมันชอบแมนยู <laughs> โอเคนี่อ่ะรีวิวเสื้อให้ดูก่อนนะ ก็คือว่านี่ เมื่อวานนะที่ไปเอามาก็คือว่าอันนี้เป็นไซส์ XL คือพอดีเลยนะเฮียตัวใหญ่นะ บูรี่นี่ ก็ อ่ะ นี่นะครับผมลายมันเป็นแบบนี้ให้ดูแล้วล่ะนะ ดูดีนะแต่ข้างหลังเนี่ยเห็นปะ ลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวนะเป็นอันนี้นะฮะก็ ใส่มาให้ดูใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับเมื่อคืนนั่งประกอบจนตี 4มั้งแต่คือจริงๆแล้วทำนู่นทำนี่ไปเฮียใส่แว่นตาบวมไม่รู้เป็นไรเห็นไหมบวมเห็นบวมนะ นะแล้วถอดแว่นไม่ได้ถอดแว่นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย เฮ้ย เล่นมุกแต่เช้าเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวขอทำงานก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันนี้คงไม่มีอะไรวันอาทิตย์นะก็ อาจจะนั่งถ่ายรูปเล่นเมื่อวานโอ้โห IGOR ตัวใหญ่ปะสุดยอดนะโอเคไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะครับผมทำงาน
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
อ่ะ เมื่อกี้ลูกค้าไปแล้ว มีแมวไทม์มาส่ง1ชิ้นนะเฮียก็ไม่รู้ว่าอะไรซื้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็ ง่ายๆ อยากกินตีน้อยว่ะ อยากกินตีน้อย ซุกี้ตีน้อยอ้าวมีของมาส่ง อีหยังว่ะ อีหยังว่ะ อ้ออีวาเกเลียน นะ มันเป็นหัวกระปุกออมสินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับผมก็เป็นงานมือสองงานจากมาญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ได้มาในราคา 300-400อะไรประมาณนี้นะแล้วมันจะมี ฐานของมันนะราคาอีก100-200อะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ดูดีดูดีนะ อะไรที่มันเป็นอีวาเกเลียนเฮียก็ชอบอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันสวยอันนี้คืออ๋อนี่เอ้ยมันราคามันก็ไม่แพง นี่มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เออ มันใส่ถ่านได้ด้วยนะครับผมนะเฮ้ยราคาหลัก400เฮียซื้อ400หรือ500เนี่ยโหได้ขนาดนี้เลยถือว่าจ้าบไปเลยเอามาเช็ดๆหน่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันสักๆแต่คือว่าใช้ครีมน้ำยาของทามิยาขัดมันจะเงาแต่คือใช้เฮ้ยอ๋อมันมีฐานของมันที่เฮียจะสั่งมาแล้วเขาบอกว่ามีนะมันเป็นกระปุกออมสินใช่ไหม แล้วมันมีฐานของมันอันละไม่กี่บาทเนี่ย ดูดีนะแล้วเนี่ยคืออะไรอ๋อเราใส่เหรียญตรงนี้ เราใส่เหรียญตรงนี้ มันมีฐานอ๋อแปลว่าไอ้ถาดล่างเนี่ยเป็นถาดใส่เหรียญอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะแล้วก็กดได้ เฮ้ยคุ้ม ชอบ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 วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไปดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้กับ Vlog Diary เจอกันบ๊ายบาย สวัสดีครับเสื้อยูนิโคไปลองดูกันนะครับถ้าใครอยากได้มี4ลายนะครับแม่งโฆษณาให้เขาจังเลยไม่ได้อะไรเลยนะไป